คุณผู้ชมครับ นี่คือ YUAN EV รถยนต์พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่าย BYD Auto ผู้ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีนนะครับ ที่ตอนนี้มีจำหน่ายอยู่ในประเทศลาวเพื่อนบ้านเรานี่เองในราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ หรือก็คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ เก้าแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับ เห็นราคานี้เราก็ต้องบอกได้ว่าอิจฉาเพื่อนบ้านอีกแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดของ BYD YUAN EV คันนี้กันดูครับ โดยเราจะอ้างอิงจากสเปคในเว็บไซต์ BYD ในประเทศจีน มาดูที่ขุมพลังกันก่อนนะครับ เจ้า YUAN EV คันนี้จะมากับมอเตอร์เป็น เอ ซี Permanent Magnet Synchronous Motor นะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีอยู่ สอง ขนาดให้เลือกก็คือตัว สี่สิบจุดหกสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวนี้จะวิ่งได้ไกลสุด สามร้อยห้า กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี แล้วก็จะมีอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ภายใน ห้าจุดแปด วินาที ส่วนอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบตเตอรี่ขนาด ห้าสิบสามจุดสองสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง ตัวนี้จะเดินทางจะวิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็ม หนึ่ง ครั้งนะครับ ตามมาตรฐานของ เอ็น อี ดี ซี เช่นเดียวกัน อัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามจุดเก้า วินาทีเท่านั้น แล้วก็ในส่วนของการชาร์จนี่ถ้าเป็นการชาร์จเร็ว สามสิบ นาทีจะได้พลังงานประมาณ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาที่จำหน่ายอยู่ในประเทศจีน ถ้าเป็นราคาที่ได้รับการสนับสนุนหรือ subsidize จากรัฐบาลจีนเนี่ย จะเริ่มต้นกันอยู่ที่ ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นสามพัน บาทเรานั่นเองนะครับ นี่เป็นราคาที่จำหน่ายอยู่ในประเทศจีนนะครับ ซึ่งตัวที่วางขายอยู่ในประเทศลาวเนี่ยในราคา เก้าแสน กว่าบาท ตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวที่มากับแบตเตอรี่ ห้าสิบสามจุดสองสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับ เพราะว่าในเพจของทาง BYD ลาว บอกไว้ว่าคันนี้จะวิ่งได้ สี่ร้อย กิโลเมตร ก็น่าจะตรงกันกับตัว ห้าสิบสามจุดสองสอง นั่นเองนะครับ ส่วนมิติตัวรถมากับความยาว สี่พันสามร้อยหกสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร วงเลี้ยวแคบสุดอยู่ที่ ห้าจุดห้า เมตรนะครับ ล้อก็จะมีทั้งล้อ สิบหก นิ้ว แล้วก็ล้ออลลอยทูโทน สิบเจ็ด นิ้ว มากับยาง สองศูนย์ห้า หกสิบ อาร์ สิบหก และ สองหนึ่งห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด ครับ ถ้าจะเทียบขนาดกับรถที่จำหน่ายอยู่ในบ้านเราก็ เรียกได้ว่าน่าจะใกล้เคียงกับกลุ่ม บี เอส ยู วี ทั้งหลายนะครับ แต่ตัวที่ใกล้เคียงที่สุดน่าจะเป็นเจ้า MG ZS นั่นเอง โดยที่เจ้า YUAN EV เนี่ยจะยาวกว่า MG ZS อยู่ประมาณ สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร แล้วก็สูงกว่าอยู่ที่ ห้าสิบสอง มิลลิเมตร แต่ว่าเจ้า MG ZS ก็จะมีความกว้างที่มากกว่าอยู่ ยี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ขนาดก็ถือว่าไล่เรียกกันทีเดียวกับ MG ZS นั่นเอง มาดูที่ออปชันแล้วก็ระบบความปลอดภัยกันนะครับ เจ้า YUAN EV คันนี้จะมากับไฟหน้า แอล อี ดี กระจังหน้าดีไซน์เฉพาะของเขาที่ทาง BYD เขาเรียกว่า Dragon Face Design หรือกระจังหน้าแบบมังกรนะครับ แน่นอนครับ รถจากประเทศจีนจะต้องมี Panoramic Sunroof มาให้ มีกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่เป็นแบบสีนะครับ ขนาด แปด นิ้ว หน้าจอ Infotainment ควบคุมระบบความบันเทิงจะเป็นแบบ สิบจุดหนึ่ง นิ้ว แล้วก็ที่พิเศษคือเป็นแบบหมุนได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลยนะครับ มีระบบควบคุมด้วยเสียงมาให้ด้วย ส่วนระบบความปลอดภัยก็จัดกันมาเต็มที่นะครับ ไล่ไปตั้งแต่ถุงลมนิรภัย ระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวทั้ง อี เอส พี ที ซี เอส กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ระบบวัดแรงดันลมยางเหล่านี้เป็นต้นนะครับ นี่คือข้อมูลคร่าวๆของรถยนต์ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ BYD YUAN EV ที่เพื่อนบ้านเราได้ใช้กันอยู่ในราคา เก้าแสน กว่าบาทนะครับ นั่นคือราคาในประเทศลาวนะครับ ส่วนในบ้านเราก็คงต้องรอแล้วก็รอกันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ